สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พิธีกรไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปข้างบนค่ะ ตามที่
อุ้ย
ลุงเมื่อกี้เขาบอกนะคะ บอกว่า up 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 ก็คือขึ้นไปหาสถานทูตนะคะ
สถานทูตอะไรนะฮะ
หายากมาก Thai Embassy ค่ะ
อ๋อครับ
หายากมากค่ะ ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ คุณหญิงคะรับช่วงต่อค่ะ
นี่นะครับก็คือเส้น อ๋อคุณหญิงครับคุณหญิงครับอ๋อคุณหญิงครับอ๋อ
ตัดเข้าโฆษณาเลยค่ะ
เอา
อารมณ์เสีย
เอา
เข้าโฆษณาเลย
เอาครับเอาครับเอาครับ มันยังไงวะ
ค่ะตอนนี้เรา on the way อยู่นะคะเรากำลังเดินเดินเดินขึ้นไปหาสถานทูตซึ่ง
ไหนครับทางไหนทางไหนไปสถานทูตครับ
ด้านนู้นค่ะคาดว่าค่ะ
ทางไหนนะ ทางนี้ครับ
คาดว่านะคะ คาดว่านะคะ
มันสูงมากเลยครับเราอยู่บนดอยเลยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ สถานทูตไทยอยู่บนดอยค่ะ เหมือนที่เมืองไทยเลยค่ะ ดอยเยอะค่ะ
ฮะ
แต่ว่าเรายังไม่แน่ใจว่ามันจะถูกต้องหรือเปล่านะคะ
แล้วคิดว่าไปทางนี้ถ้าเราไปเนี่ยจะใช่หรือเปล่าครับอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า
น่าจะใช่
ก็คือน่า
เขา
ค่ะคุณ
จะใช่
ไม่โกหก
ลุง
ค่ะ
แน่นะฮะ
คุณลุงชาวฮังการี
แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ยากนะคะ
ยืนยัน
กลิ้งลงดอยอะค่ะ
โอ้
ค่ะ
ใครบ้างที่จริงได้
ดิฉันเพรียวกิ้งไม่ได้ค่ะ
<laughs> ไปลงถังซะ